สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ ทางบริษัท MCC Engineering 2011 จำกัดนะครับ ทางเราวันนี้เรายังอยู่ที่ราชบุรีนะครับผม เรามาทำสนามเทนนิสเทนนะครับผม ทางเราทาสีไปรอบแรกแล้วนะครับผม ก็ถือว่าเป็นสีรองพื้น เพราะยังมีการปาดรอบหนึ่งแล้วก็ทาสีซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยตีเส้นสองรอบ หลังจากเมื่อวานเราทำการขัดพื้น แล้วก็ฉาบด้วยมาสติกสองรอบนะครับผม นี่ครับ สภาพสนามเลยออกอย่างนี้ ก็เป็นที่น่าพึงพอใจของลูกค้านะครับ ราคาก็ไม่ได้แรงอย่างที่ ลูกค้าคิดไว้ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อทางเราได้นะครับ ที่ 080